<coughs> จบกันเครื่องพังแล้วมั้งคันนี้ ดูครับ เสียงเครื่อง เรียบร้อยแล้วแหวนหักแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
อาการมันออกแต่มันดันอยู่
ไหนไหน
115ตัวนี้เนาะ
ดันออกไอ้การดูไหนเบิ่ง
เป็นยาก
ลงของเอาใหม่ได้เหรอ ลงไง อะไรต้องทีม
รถไถลากไปเทว่ะ
นี่ไงน่ะ
อ่ะ
ที่เครื่องไม่ได้
ดันตัว
ลาก จะทำได้ไหม
ดินยังคาอยู่เลยครับ
ไม่ได้ดอก
ลากกลับบ้าน
ไอ้กูเอาไปพวกกูลงอ่ะ
ไม่ไปไม่ได้ดอก
ลากไป จะลากไป
ลากอย่างเดียว ถ้าฝืนมันมากไปเลย
เหมือน
โอ้ ชุดแต่ง
เราให้ใส่เครื่อง20หรอวะ
เออเปลี่ยนเครื่องเลย 6BG นี่
บ่มี
เออ หรือไม่ก็ยัดไอ้ 7E เลย เว้ยอันนี้มัน อีสุเนาะ 4HK
ไอ้ดึงไม่ดูแล้ว
ฮะ ลากไปรอบไหม
รถไถหลักรถคู่เขาไม่ได้ รถคู่กับพี่
มันดั้มได้ไหมนี่สตาร์ทเครื่องดั้มได้ไหม
เราไม่มีกำลังแล้วหลุดไว้ไหนเนาะมีกำลัง
ไม่โคเอง แต่ตอนนั้น
เอาไมโครเล็กมีดินั่นน่ะ เออเอาไมโครเล็กมาเลย
ต้องลาก
ต้องหลากไปโคนลุกไปคนเลยมันไปหลากดึงไปไม่ได้
ไปก่อนแม่โคมาก็ได้ โอ้มาจอกันไม่ได้หรอก
อ๋อรถมา เยอะแยะแล้วนั่น
มันนี่ก็นี่เลย
น่าจะแหวนหักนะ ฮะ ใช่ไหม
แต่น้ำมันหมดเลย
ลาก ลากไปลากไป
รถไถลากออกเลยเนี่ย
ลากแบบ
โอ้โหรถไถ มาเนี่ย โอ้รถไหนนี่ โอ้ รถเสียตินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ใช่หรือเปล่าวะ คล้ายๆกันเลยวะ เฮ้ โอ้ ลากแล้วก็เอาไมโครโกยออกเลยแล้วก็ลากกลับบ้าน ไม่ใช่น้ำมันหมดหรอกครับเครื่องพังแล้ว โอ้แปะเลดมา
เหยียบตีนตัว
ดูครับ
เหยียบตีน
เนี่ย
พี่ทำรถหมดเท่าไหร่นี่
นะครับ
เนี่ยแต่งมา
จำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> โอ้โหแรงมากครับ โอ้ รถไถแรงเลยว่ะ นี่น่าจะรุ่นเดียวกับเสียตินเลยครับนี่ เจ้าน่าจะรุ่นเดียวกันกับเจ้าบัวทองนะ มา ถอยมาลูกเพ่ โอ้แคบอยู่ครับ ไล่ไล่ไล่ KS 165ครับ กรองอากาศแต่งมาอย่างเท่ครับนี่ <laughs> รับตัวก่อน ขุดขุดถมถมอยู่นี่นะครับสระ ไป เก่าเก็บ ไป พี่มาอีกไหมนี่
โอ้กินข้าวหรือเปล่า ไปกัน
นี่ตู้แอร์เหมือนกันนะ แต่นี่ถอดกระจกออกหมดแล้ว มา หน้ายาวหน้ายาว โอ้หน้ายาวนี่ยากกับเพื่อนเลยนะ เอามาดูฝีมือกันหน่อยครับ มา โอ้โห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  ฝีมือต้องถึงฝีมือต้องได้นะ โอ้ โอ้ โอ้ทิฟฟี่ด้วยครับ โอ้ ดูกระบอกดำนี่ใหญ่มากครับ ยิงหลัง สุดจัดสุดจัด อ่ะ โอ้ยางใหญ่ครับ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นยางพันเลยฮะ ข้างหลังน่าจะเป็นยางเก้า โอ้ยระวังตกสระเด้อโอ้ อันนี้ก็ดำยิงหลัง น่าจะเป็นหัวยาวยกใส่ครับเนี่ย น่าจะเป็นรถหน้ายาวแล้วก็ยกหัวตัวนี้ใส่ โอ้ เอ้ แต่มันไม่ใช่หน้ายาวหรอกเนี่ย คัสซีเล็กไป รถแบบจับประกอบอะเนี่ย โอ้ ไม่รู้รุ่นไหนหรอก เลย โอ้หนูดับครับ จัดมาเต็มกล่องครับ นี่ดูเยอะขนาดไหนดูเอา อู้ หมดไฟแล้วครับคันนี้ <laughs> ไฟไม่มีแล้ว โชคปอเปียก โอ้มีแต่ดำยิงหลังเลยดูดิ นี่ อะไรก็ยิงหลัง โอ้ อือหือ อืม โอ้โห สุดจัดครับ สตาร์ทยกได้ไหมนี่ สตาร์ทยกได้ไหม สตาร์ทยกได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ อันนี้รุ่นเดียวกันกับเจ้าบ่อทองนะครับ นี่โอ้ ขยับนิดเดียวเอง โอ้น่าใช้ครับรุ่นนี้ ดูครับ ไม่ติดแล้ว น่าจะต้องยกเครื่องใหม่แล้ว ฟิตใหม่แล้ว เลย โอ้ นางรองดีเซล อ่ะยกหัวดูอีกรอบหนึ่ง มาอีกคันหนึ่ง ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ คือล้อคือล้อ อ๋อ อ้าว อ้าวสุดไปสุดสุดไปสุด โอ้น้ำมันขาดแล้ว อันต่อไปครับอูช่างมืด ยักษ์ใหญ่ โอ้เสียงเกียร์ถอยเนาะ ติดติ๊กเกอร์แคทโลโก้ใหม่ซะด้วยครับ อูช่างมืด นั่น เออ เออโอ้โห เอาลงสระไปเลย เป็นไงช่าง ไล่น้ำมันเหรอ ไม่ติดเลยครับ
โอเคมันจะ
อ๋อคันต่อไปครับ KS กระดาษไส้กระดาษไส้ สวยครับคันนี้ น่าจะคันสุดท้ายแล้วครับ ไป พักเที่ยงพอดี อ๋อคันสุดท้าย เสียแต้ม ใช่ก็หน่อยมาโอ้ ตีฝาท้ายดังๆหน่อย เออ แจ๋ว ลูกฟี่ด้วยไม่ธรรมดา เอาละครับเจอกันใหม่ บายบายครับคลิปนี้ น่าจะเครื่องพังแล้วแหละนะครับ แหวนหักแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ